มาเที่ยวสเปนนะคะต้อง พลาดไม่ได้กับถ้าใครเป็นแบบว่ามาแบบครอบครัวนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยจ้า นี่ มันคือตลาดค่ะทุกคนตลาดที่แบบว่าเป็นพวกตลาดของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะมีล็อกเป็นตู้เกม ประมาณเห็นไหม ตรงสักที่หนึ่งถ้าทุกคนเห็นนี่ ตรงนี้ มันจะเป็นตู้เกมแล้วก็เป็นพวกเครื่องเล่นต่างๆแล้วก็เป็นตู้คีบตุ๊กตาต่างๆอะไรอย่างเงี้ย หลอกผู้ปกครองนะคะไม่ใช่หลอกเด็กฮะมึงเอ้ยใครหลงมาทางนี้นะคะต้องสะสมแต้มสะสมตั๋วนะคะเพื่อที่จะแบบว่า แลกกับสิ่งของตุ๊กตาแล้วใครเดือดร้อนเงินใครเงินพ่อเงินแม่ไงฮะ โอ้โหงึดจริงๆเลยตั้งใหม่เนี่ย หรือว่ามาใหม่เรามาทำไมฉันมาทำอะไรที่นี่ ถามเลยสิฉันมาทำอะไร พาลูกมาเดินชายหาดอยู่ดีๆดันมาเจออีพวกนี้หมุนแต้ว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  หลงกลมันจนได้ ตอนนี้ก็ กำลังรอลูกนะคะ รอลูกแล้วก็ รอ ลูกชายสามีโทรมาหานะคะเพราะว่าเขาจองโต๊ะไว้ทานสเต็กอีกแล้ววันนี้นะคะสเต็กสุดแซ่บของเราเดี๋ยวเราจะต้องไปพาไปดูสเต็กนะจ๊ะเพราะมันแซ่บอีหลีเด้อสิบอกให้ <laughs> เอาพามาดูวิวจ้าที่นี่ก็จะเรียกว่า อ่าตลาดท่าเรือ และนี่ก็คือวิวเลยจ้า สวยมากๆเป็นชายหาดนะคะทุกคนสวยสุด และโรงแรมเรา อยู่ ตรง นี้ โอ้ยนิ้วใหญ่เลยนี่ตรงนี้โรงแรมเรานะคะซึ่งไม่ไกลนะคะซึ่งไม่ไกล สวยดีเนาะสเปนน่ะ ที่นี่ชื่อเกาะมาลอร์กานะคะมาลอร์กา สวยมากๆทุกคนบอกว่าสุดดีเวอร์สุดโรแมนติก ทำงานมาทั้งปีเนาะ ก็สะสมเงินเพื่อมา นี่แหละความสุขชีวิตคนเรานี่สุดท้ายก็ต้องลงอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวนะคะในชีวิตก็คือความสุขนั่นเอง ซึ่ง ความสุขของเราจะเป็นยังไง แค่ไปนั่งกินข้าวกับครอบครัวนั่งกินบะหมี่กับครอบครัว หรือว่าทำกับข้าวแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงชายหาดกับครอบครัวแค่นั้นก็ถือว่าเป็นความสุขนะคะทุกอย่างคือความสุขกับความสุขทางกายความสุขทางใจนะคะ สุดท้ายนี่ชีวิตเราก็ต้องการอย่างเดียวคือความสุขจริงๆค่ะ ถ้าใครมีความสุขที่แบบว่ามากเกินไปกว่าเงินในกระเป๋ามันก็ต้องเก็บมากหน่อยเหมือนเราแนวนั้น <laughs> แต่ไม่เป็นไรอ่ะไม่เกินเอื้อมนะคะทำได้เก็บได้เพื่อแบบว่าประสบการณ์เปิดประสบการณ์ตัวเองด้วยเพราะเราอยากมาเองไงเราไม่แบบไม่มีใครบังคับเรา ไม่มีใครบังคับเนาะเราก็อยากมาเองแนวนั้น ฉันก็อยากมาครั้งหนึ่งในชีวิตฉันก็อยากมาเปิดประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง เอาละจ้า เด็กๆเสร็จแล้ว ไปทานข้าว นี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ตลอดชายฝั่งเลยทุกคน สวยงามมากแล้วก็เยอะด้วย แต่ตอนนี้เราได้จองโต๊ะไว้แล้วนะคะ ซึ่งเราต้องไปรับประทาน และร้านนี้นะคะเป็นร้านที่แบบว่า เราชอบกันมากจะชื่อ Moody's Moody's เป็นร้านที่แบบว่าเป็น steakhouse นะคะ เก่งมากเรื่องสเต็ก แต่ไม่รู้ว่าที่สเปนทั้งหมดเลยหรือเปล่านะที่แบบว่าเก่งเรื่องสเต็กนะคะ เพราะว่าไปกินเกือบทุกร้านก็ถือว่าเก่งมากแต่ร้านนี้เขาจะแบบว่าเป็นอ่า special นิดนึงก็คือว่าเป็น rock and roll แล้วก็พนักงานที่นี่นะคะ ส่วนมากนี่จะเกือบทุกที่นะคะของสเปนนะคะ พนักงานแบบ friendly นะคะ แล้วก็ อ่า เขาแบบว่า ยังไง friendly มากๆอะ แล้วก็บริการดีมากๆ แล้วก็ เอ่อ พยายามที่แบบว่าจะลูกค้าทุกท่านนะคะ จะต้องอยู่ในสายตาแบบโอ้โฮ สุดยอดมากในการบริการ ถือว่าเขาเรียกว่า Service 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 Mind ของจริงนะคะ สุดยอดมากจริง ๆ ลูกค้าแต่ละท่านไม่คลาดสายตาแม้กระทั่งโค้กหนึ่งแก้ว คิดดูดิแบบจิกลูกค้าทุกคนเลยเนี่ย อื้อฮือประทับใจมากค่ะ ยัง มีแพนด้าด้วยนะจ๊ะ นี่ สุดยอดอะ โอ้โฮ ฮัลโหล พระจันทร์ใกล้เต็มดวงแล้วจ้า ร้าน ร้านตุ๊กตานะคะทำพ่อแม่เสียเงิน น่ากลัวมากร้านนี้ <laughs> โอ้โฮ มันดันมีของถูกใจลูกๆนะคะ อ่า ลูกสาวของลูกชายสามีนะคะ ซื้อ Stitch ตัวเล็กนะคะ แล้วคราวนี้โนวาเขาก็อยากได้บ้าง เราก็เลยไปซื้อ แต่เราเห็นแต่ Stitch ตัวใหญ่ เราไม่เห็นตัวเล็ก เราก็เลยตัดสินใจซื้อตัวใหญ่ คราวนี้ลูกสาว เด็ก เด็กก็คือเด็กจริงๆ ลูกสาวของลูกชายสามี เห็นว่าลูกสาวเรามีตัวใหญ่ อยากได้บ้าง ไม่งั้นนอนไม่หลับแน่คืนนี้ ป่วนพ่อมันแน่ทั้งคืน โชคดีที่พ่อมันสนองนโยบายประเทศชาติได้ ขามานะคะ เราก็มากับหมา ขากลับเราก็กลับกับหมา ไหนล่ะ นี่ ยี่ห้า <laughs> นี่เลยจ้า ราชรถมาเกยนะคะ ถึงแม้น้ำหนักจะเกินร้อยแต่อย่าลืมว่าหมามันก็แบกทั้งซุงแบกทั้ง อะไรได้เยอะแยะ <laughs> ที่นี่เขาเก่งมากเลยนะคะ เลี้ยงม้าแบบว่า professional มากนะคะ ม้าของเขานะคะ สามารถขับร่วมกันกับพวกกันกับจราจรต่างๆ เช่นรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บนท้องถนนได้ นี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนของ Alcúdia นะคะ ชื่อมันหรือมาลอร์กาส่วนมากจะมีพวกสเต็กเฮาส์นะคะ เยอะมากเลย แล้วก็มีพวกของชำร่วยของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกเสื้อผ้า แล้วก็มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมด้วยนะทุกคน ราคานี่ขอบอกว่าสวีเดนถูกกว่านะคะ หรือว่าค่าเงินสวีเดนตอนนี้เริ่มตกไม่รู้นะ แต่ยังไงก็ตามสวีเดนถูกกว่าค่ะตอนนี้ยังไงก็ Welcome to Sweden นะคะ สวีเดนตอนนี้ถูกมาก